อานิสงส์การปล่อยปลาเป็นผู้ต่อชีวิต ย่อมได้ชีวิตที่ยืนยาวปลอดภัยมีความสุข และตราบใดที่ยังไม่สิ้นอายุขัยนั้น บุคคลนั้นจะไม่มีกรรมใดๆมาตัดรอน สัตว์ที่พ้นจากที่คุมขังแล้ว พ้นจากความตายย่อมดีใจปลาบปลื้มใจฉันใด บุคคลผู้ให้ชีวิตเป็นทาน ก็ย่อมได้รับความปลาบปลื้มใจฉันนั้น ผู้ใดให้ชีวิตเป็นทานอยู่เป็นนิจ เขาเหล่านั้นย่อมพบแต่มิตรปราศจากศัตรูมาแผ้วพาน การช่วยให้สรรพสัตว์พ้นทุกข์จากที่คุมขังย่อมส่งผลให้สามารถพ้นจากเครื่องพันธนาการน้อยใหญ่ ทั้งหยาบและเป็นของทิพย์ทั้งหลายจากพยามารได้โดยฉับพลัน การช่วยให้สัตว์มีชีวิตเป็นที่อิสระ เสรี ดังการ